วันนี้นะครับผมจะมาชี้แจงนะครับ เรื่องที่เขากล่าวหาผมอะนะครับ มันไม่ใช่เรื่องจริงสักอย่างเลยครับผมนะครับ คนที่มากล่าวหาผมน่ะ ผมจะดำเนินคดีทุกคนเลยครับผม
กำเงินดังไปทั่วโลกแล้วตอนนี้ กราบสวัสดีแมวมาโบนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียทุกทุกท่านสารแนนิวส์นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปสารแนเรื่องคนบ้านเจ้าของท่านผู้ชมบ้านผมนี่แหละจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้ชมนะครับเมื่อวานก็เอ่ยอำเภอผิดนะครับเนาะที่จริงแล้วนะครับเป็นอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเนาะก่อนอื่นนะครับต้องกราบขอบพระเดชพระคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามแล้วก็ขอขอบคุณพลังเงียบด้วยนะครับเนาะที่ชมอย่างเดียวแต่ว่าไม่แสดงความคิดเห็นก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับเนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปกล่าวร้ายเขาท่านผู้ชมต้องให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวนี้นะครับเนาะครอบครัวที่แบบโอ้โหหลายๆคนนะครับผมอ่านคอมเมนต์นะครับบอกว่าโอ๊ยเปิดข่าวนี้มาโอ้โหอนาจใจเหลือเกินเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเห็นท่านผู้ชมเออผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นะครับยังไม่ได้ดูคลิปเขาท่านผู้ชมแต่ว่านะครับเขาบอกว่าเนี่ยคลิปเนี่ยเป็นคลิปถ่ายทอดสดท่านผู้ชมแล้วก็นะครับการตัดต่อท่านผู้ชมมันตัดต่อไม่ได้นะถ่ายทอดสดสมมติถ่ายไปแล้วเนี่ยจะเอาอะไรไปแทรกเนี่ยท่านผู้ชมไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็นะครับครอบครัวนี้ท่านผู้ชมโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเนาะคุณต้นอ้อไปเมื่อวานนี้โอ้โหเขาถือโทรศัพท์นะครับจ่อหน้าคุณต้นอ้อแล้วก็เขาประกาศนะครับมาแถลงข่าวโอ้แถลงข่าวเป็นครอบครัวท่านผู้ชมเออเป็นครอบครัวแรกครอบครัวเดียวหนึ่งเดียวในโลกประเทศไทยนะครับเนาะที่ออกมาแถลงข่าวพร้อมๆกันท่านผู้ชมหลายคนบอกว่าอุ้ยลูกเจ้าคือหลายแท้เจ้าเฮ็ดจังไหนลูกทำไมเยอะขนาดนี้ใช่ลูกเขาจริงหรือเปล่านะครับเนาะท่านผู้ชมครับถ้าใครนะครับจะไปซื้อคลิปนะครับลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับผมว่านะครับต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดาผมถามใจท่านผู้ชมนะครับที่ชมผมอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมถ้าท่านจะไปชมคลิปครอบครัวเอากันอย่างเงี้ยท่านผู้ชมท่านจะ ท่านจะซื้อไหมนะครับแค่ดูเราก็ขยะแขยงนะครับเนาะถ้ามันเป็นความจริงนี่ก็ถือว่าโอ้โหนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเนาะในโลกใบนี้นี่มีอะไรแปลกจริงๆนะครับเนาะแต่นะครับทั้งนั้นทั้งนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเนาะต้องให้ความเป็นธรรมนะครับกับครอบครัวนี้นะครับเนาะแล้วก็คุณต้นอ้อนะครับเขาบอกว่าเขามีหลักฐานนะครับเกี่ยวกับการอ่าการซื้อขายหรือว่าคนในกลุ่มนั้นนะครับเขาออกมานะครับเขามีหลักฐานท่านผู้ชมก็คือถ้ามีคนซื้อนะครับ ก็ต้องมีนะครับหลักฐานการโอนเงินท่านผู้ชมแล้วก็นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเขาก็นะครับขอทางธนาคารครับให้ตรวจสอบเส้นเงินว่ามีการโอนเงินเข้ามาเนี่ยในบัญชีเนี่ย เป็นเงินยังไงเงินมายังไงเขากำลังตรวจสอบเส้นเงินอยู่ท่านผู้ชมโอ้โหผมจะบอกให้นะครับเนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็นความจริงนะครับเนาะมันก็ไม่ต่างกันเลยนะครับกับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเดือนสิบสองอ่ะท่านผู้ชมนะครับเนาะที่เอ่อเขามักจะผสมพันธุ์กันนะครับตอนอ่าช่วงเดือนสิบสองนะท่านผู้ชม <laughs> <laughs> นึกภาพตามไหมครับเนี่ยนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับถ้าเป็นความจริงเนี่ยมันเปรียบเสมือนหมานะครับท่านผู้ชมนะผมไม่ได้ใส่ร้ายคุณนะผมพูดถึงในความที่แบบถ้ามันเป็นความจริงแบบที่ข่าวเขาออกนะครับท่านผู้ชมนะมันก็ไม่ต่างกันเลยนะครับท่านผู้ชมนึกออกไหมนะครับพวกหมูพวกหมาพวกวัวพวกควายเนี่ยท่านผู้ชมมันจะไม่รู้ว่าอันไหนพ่ออันไหนแม่อันไหนลูกท่านผู้ชมอ่านึกออกไหมนะครับคือสัตว์พวกนี้นะครับเขาจะไม่ มันไม่มีมันไม่มีอะไรที่มันไม่เหมือนคนท่านผู้ชมถ้าคนทำแบบนั้นนี่โอ้โหผมว่านะครับไม่ โอ้มันมันไม่ได้ท่านผู้ชมมันไม่ได้จริงๆนะครับเนาะแล้วก็นะครับจะมีพ่อมีแม่มีลูกอยู่ในเฟรมเดียวกันเนี่ยอ่าคล้ายๆแบบเขาเรียกว่า swinging ท่านผู้ชมนึกออกไหมนะครับเนาะหลายคนไม่เคย swinging ก็ไม่รู้ <laughs> ส่วนตัวผมก็ไม่เคย swinging หรอกแต่เคยดูนะครับดู swinging <laughs> อันนี้พูดแบบไม่อายท่านผู้ชมนะครับผมเคยดูเขา swinging กันแต่การ swinging กันนะครับไม่ใช่คนในครอบครัวท่านผู้ชมมันเป็นเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนกันมากกว่านะครับเนาะในในหนังนะท่านผู้ชมเนาะในหนังละครเมื่อก่อนมีมีแผ่นซีดีนึกออกไหมนะครับเนาะโอ้โหฮิตกันมากท่านผู้ชมนะซื้อกันมานะตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามโอ้โหช่วงนั้นดังมากหลายๆเมื่อช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะที่มีข่าวมีคลิปมีวิดีโออะไรแบบซื้อกันท่านผู้ชมเมื่อก่อนเขาซื้อกันจริงๆแต่มันไม่ใช่คลิปแบบนี้ท่านผู้ชมนึกออกไหมนะครับเนาะมันไม่ใช่คลิปครอบครัวท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นคลิปครอบครัวเนี่ยนะครับ ผมมองดูแล้วนะครับ คนซื้อนี่คุณคุณคุณซื้อไปทำไมนะครับคุณซื้อไปทำไมนะครับแล้วก็คนที่เขาซื้อนะครับน่าจะไม่ใช่คนประเทศเราละมั้งนะครับน่าจะเป็นคนประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ซื้อขายกันนะครับเนาะถ้าซื้อกันจริงๆสมมุติว่าเขาทำจริงๆเนี่ยคลิปพวกนี้นะครับก็ต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยนึกออกไหมครับแล้วก็จะมีคนเห็นรูปร่างหน้าตาค่าตาหมดนั่นแหละถ้าคนซื้อถ้าทำมานานนะทำมานานเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่านะครับอ่า เขาก็ต้องส่งมาเลยแหละเนี่ยครอบครัวมึงหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมหน้าตามึงแบบนี้เออเนี่ยพวกมึงทำอะไรกันเนี่ยเออมึงดูซิมันเป็นความจริงหรือเปล่าเขาน่าจะมีการส่งข่าวไปถึงครอบครัวครอบครัวนี้เขาเรียกว่าครอบครัวหรรษาท่านผู้ชมผม ยกให้เป็นครอบครัวหรรษาซึ่งนะครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นท่านผู้ชมแล้วก็นะครับจากกรณีนะครับที่มี ผมลงไปเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมพูดอย่างไม่อายนะครับเขาพูดในคลิปนี่ผมก็ไม่ได้ตัดได้ต่อนะครับเพราะว่าช่องผมนะครับเขาพูดอะไรผมก็อยากให้ได้ยินแบบนั้นท่านผู้ชมเนาะหอสระอีเนี่ยผมก็หอสระอีเต็มๆท่านผู้ชมก็ได้คอมเมนต์มาว่าโอ้ขึ้นชื่อเรื่องมันตรงประเด็นมากไปหรือเปล่า <laughs> มันมันก็ตรงนะครับเพราะว่าเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่าเนี่ยนะครับขอโทษนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเขาบอกว่าเนี่ยเขา เขามีหีหีก็หีเขานะครับเขาจะทำอะไรมันเรื่องของเขาหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะครับคุณจะคิดว่าคุณมีหีมีหำนะครับคุณจะทำอะไรเนี่ยแล้วก็คุณเอา เอาไป เผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับคุณทำกันได้นะครับในครอบครัวทำกันแบบไม่เห็นถ้ามีการถ่ายการขายเกิดขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าไปหาทำนะอันนี้ผมไม่ได้โทษว่าครอบครัวหันษานะครับที่อยู่อำเภอน้ำหนาวทำนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ยังไม่เชื่อคุณเหมือนกันนะครับว่าคุณไปทำได้ขนาดนั้นเพราะว่าผมก็อุ้ยเนาะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับมันเป็นสิ่งที่แบบไม่น่าจะทำแล้วก็ไม่ทำไม่ได้จริงๆมันไม่มันขยะแขยงอ่ะนึกออกไหมครับคนในครอบครัวนะครับเนาะทั้งนั้นทั้งนี้นะครับเนาะอย่าไปคิดว่ามีหอสระอีมีหอสระอำแล้วนะครับคุณจะทำอะไรก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของคุณไม่ได้นะครับถึงแม้คุณจะอายุใหญ่โตไม่ใช่จำเป็นต้องเด็กหรอกโตใหญ่โตคุณก็ คุณทำนะครับคุณคุณซื้อขายกันคุณไปถ่ายให้คนดูหรือว่าให้คนเห็นเนี่ยในกลุ่มของคุณเนี่ยโดยที่ไม่มีการเอาไปเผยแพร่ตรงอื่นเนี่ยมันไม่เป็นไรแต่ถ้าว่านะครับคุณทำแล้วเนี่ยมันมีคนหยิบคลิปหยิบอะไรคุณออกมามันผิดกฎหมายนะอย่างที่คุณต้นอ้อบอกนะครับเขาก็มีหอยเหมือนกันนะครับคุณต้นอ้อนะครับแล้วมัน แล้วมันไม่ถูกไม่ต้องกับสิ่งนี้นะครับคุณต้นอ้อเขาถึงออกมาท่านผู้ชมก็นะครับอย่างที่ผมเคยนะครับติดต่อเรื่องราวแล้วส่งไปในเพจของต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งท่านผู้ชมนะครับคุณต้นอ้อก็ตอนนี้ก็ยังไม่อ่านของผมเลยท่านผู้ชมนะครับเนาะเรื่องราวของเขาเยอะนะครับยังไม่ถึงคิวนะครับแล้วก็ครอบครัวนี้เขาบอกว่าเขาร้องเรียนมาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนู้นนะครับคุณต้นอ้อไม่เห็นมาเลยไม่เห็นมาตรวจสอบเลยไม่เห็นเข้ามาช่วยเหลือแต่เรื่องนี้ทำไมถึงเข้ามาเร็วแท้ว่าอย่างนั้นคุณต้นอ้อเพิ่นก็เถียงนะครับเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้รับข้อมูลตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมนึกออกไหมเขาไม่ได้รับข้อมูลตรงนั้นเขาก็เลยเถียงว่าเอ้ยเอาส่งมาตอนไหนอย่านอกเรื่องอย่านอกประเด็นคือเขาพยายามจะเบี่ยงประเด็นนะครับครอบครัวนี้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมนะครับนึกถึงครอบครัวนี้นึกถึงครอบครัวนั้นน่ะนะครับที่ ทำงานก่อสร้างนึกออกไหมมันเป็นข่าวครั้งหนึ่งนะครับพ่อแม่ลูกถ่ายคลิปตำรวจนะครับด่าตำรวจโอ้โหด่าจนแหลกจนลานท่านผู้ชมครอบครัวหัวร้อนท่านผู้ชมถ้าจำได้ก็พิมพ์ว่าจำได้นะครับเนาะซึ่งเป็นครอบครัวที่ไม่กลัวใครจริงๆนะครับแล้วก็เขาไปเป็นผู้รับเหมาอยู่จังหวัดชลบุรีหรือเปล่าท่านผู้ชมแล้วก็ มีตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจสอบว่ามีแรงงานต่างด้าวหรือเปล่าพูดไทยชัดหรือเปล่าพูดไทยเป็นคนไทยหรือเปล่าพอไปตรวจสอบปุ๊บนะครับโอ้โหเขาถ่ายคลิปโอ้โหอัดตำรวจว่าตำรวจด่าตำรวจแบบไม่เกรงไม่กลัวจริงๆนะครับเนาะครอบครัวนี้ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่เขาสู้ท่านผู้ชมนะครับเขาสู้ใครจะมาถ่ายเขานี่นะครับเขาก็ถ่ายตอบเหมือนกันท่านผู้ชมแล้วก็นะครับเอา เอาคำพูดของเขาว่าถ้าเขาเนี่ยนะครับโดนใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยนะครับเขาก็จะฟ้องร้องทุกคนแบบสู้สุดซอยเอาแบบสุดๆเหมือนกันว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมขนาดต่อหน้าสื่อมวลชนท่านผู้ชมนึกออกไหมนะครับเขายังแบบปิดปาดปิดปาดนะครับพูดหอสระอีได้เต็มปากเต็มคำท่านผู้ชมซึ่งนะครับเป็นชาวบ้านที่แบบชาวบ้านจริงๆท่านผู้ชมแต่ว่านะครับก็ ให้ความเป็นธรรมเขานิดนึงเพราะเรื่องนี้นะครับกำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบอยู่นะครับว่าคลิปเนี่ยนะครับถ้าตรวจสอบได้นะนะครับ ก็ต้องรู้นะครับว่าใครผิดใครถูกแต่ว่ามีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันเชิญครับ
ถ้า อ่าทางพี่เนี่ยเห็นว่าเออเราถูกกลั่นแกล้งเราถูกตัดต่อเราถูกอะไรเนี่ย
ครับ ครับผม
อ่าก็ ก็สามารถ แจ้งความหรือแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อที่จะหาคนกระทำผิด
ใช่ครับ
อ่ามา
ครับ
มาลงโทษ
ครับตอนนี้ก็คือครับคือหลักฐาน
เนาะกรณีที่ว่าเรา เราว่าถูก หลักฐานกลั่นแกล้งตัดต่อ
คือให้ตำรวจหมดแล้วครับผม
อ่านะครับ ครับพี่ต้องเข้าใจ
คือตอนนี้ตอนนี้หนูอยากให้ทุกคนน่ะตรวจสอบคลิปที่ว่าเอาเด็กที่ว่าพี่น้ำหนูเจ็บหนูเจ็บนะเอาออกมาตรวจสอบให้พวกหนูหน่อยเพราะพวกหนูไม่มีคนชื่อน้ำนะคะในครอบครัวค่ะ
อ่าแล้ว แล้วเคยเห็นคลิปนี้ยัง
ไม่รู้ว่าเป็นข้อเท็จหรือข้อจริงนะคะคุณพ่อนะคะแต่ว่ายังไงนะคะมันมีคลิปออกมาแล้วนะคะเราจะต้องคุ้มครองเด็กก่อนเบื้องต้นนะคะทางคุณพ่อนะคะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วเราเห็นแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเราเราก็ต้องทำหน้าที่นะคะเราจะขอแยกเด็กนะคะตามอำนาจหน้าที่นะคะ
ครับผม โอ้ไม่ ครับผมผมไม่แยกครับเพราะว่าลูกผมจะไปทางไหนไม่ได้เพราะว่าอยู่ที่คุ้มครองของผมคือบริสุทธิ์อยู่แล้วครับคือเนี่ยรอผลตำรวจนะครับ
ต้องมีหมายสารมาก่อนไม่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็เอาเด็กไปตรวจภายในให้เรียบร้อยแล้ว
ผลตำรวจก็ตั้งหากคุณพ่อ แต่ตอนนี้มันมีคลิปเด็กออกมาทั้งหมด
ครับ
เดี๋ยวหนูจะให้ดู
คลิปเนี่ยผมมั่นใจครับว่าไม่ใช่ของผม
ไม่ เดี๋ยวหนูจะให้ดูฟัง อันนี้ใช่ลูกไหม ใช่ลูกตัวเองไหม
ใช่แต่เขาตัดตัดต่อครับนะ
อ่ะ อันนี้นะดูคลิปก่อนนะดูรูปก่อนนะอ่าใช่นะลูกตัวเองนะ
นะครับเออตัดต่อหมดเลย นะครับ ใช่ตัดต่อ
อ่ะ อันนี้เมียตัวเองไหม
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ก็ ผมไม่เคยครับ
อ่ะดูก่อนดูก่อน ดูก่อน อันนี้ลูกตัวเองไหม
เออก็ตัดต่อหมดครับนะ
คลิปวิดีโอไลฟ์สด
ครับใช่
ตัดต่อไม่ได้ค่ะคุณพ่อ
อ่า
อ่ะ ฟังก่อน ฟังก่อนอย่าเพิ่งค้าง
โปรหนึ่งร้อยจะราคาปกติเก้าร้อย
เสียงใคร
ใครจะเข้ากลุ่มนะคะ กดรีกดใจมาได้เลยนะคะกดลิงก์กดลิงก์มา
อันนี้คือพ่อแม่ไม่รู้เรื่อง
ไม่ไม่รู้ครับนี่คือไม่ยอมรับนะครับ
ได้เลยนะคะ
อันนี้แม่เปล่า
อันนี้ไม่รู้เรื่องค่ะ
แม่เปล่า อันนี้ลูกเปล่า
ไม่ไม่ค่ะหนูไม่ได้หนูไม่เคยทำค่ะ
ไม่ยอมรับเลย
อ่า ไม่ยอมรับเนาะแต่อันนี้นะเมื่อกี้บอกว่าหน้าลูกนะ
พวกนี้จะไม่ยอมรับทุกอย่าง อ่า
อ่า เดี๋ยวดูให้ดูอีก อ่า อันนี้ชัดไหม ลูกตัวเองไหม
เออก็น่าใช่ครับผมน่าใช่
ใช่ไหม
อ่า
ลูกชาย ลูกสาว
น่าใช่
ชวนคนเข้ากลุ่มลับคือคลิปโป๊
อืม แล้วไอ้คลิปที่กล่าวหาผมอ่ะผมกำลังอ่า
อันนั้นของพ่อเรื่องของพ่อ
อันนั้นไม่ใช่ค่ะ
เออผมกำลัง
อันนั้น อันนั้นส่วนของพ่อ
อ่าผม
อันนี้หมายถึงคลิปนี้
อันนี้หมายถึง
บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
นะคะ
อันนี้หมายถึงเด็กนะ
อ่ะนะครับ ผมบริสุทธิ์ใจครับ
อ่าของคุณพ่อไม่ได้ทำไม่เป็นไรแต่ตอนนี้มันมีคลิปแบบนี้ออกมาในเรื่องของเด็ก
อืม
ฉะนั้นรัฐเขามีอำนาจ ในการคุ้มครองเด็กก็คือเยาวชน ก็คือลูกของพ่อทั้งหมดที่เป็นเยาวชน แต่ในส่วนพ่อไม่ทำผิดก็ไปว่ากันไป พ่อมีสิทธิ์แจ้งความได้ แต่ตอนนี้คลิปนี้มันว่อนทั้งหมดยังมีคลิปที่หนักกว่านี้อีก หนูไม่อยากเปิดให้ดู
เออเดี๋ยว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 ก็รู้ครับความจริงอ่ะ
อ่าเพราะคุณพ่อบอกว่าลูกไม่เคยทำ อ่า โอเคพ่อบอกว่าลูกไม่เคยทำไม่เป็นไรแต่ในส่วนนี้คลิปตัวเนี้ยมันตัดต่อไม่ได้
อ่า ครับ
มันเป็นคลิปไลฟ์สด ไลฟ์สดคือไลฟ์สดสดให้เห็นแล้วมีคนไปบันทึกมา
อืม เพราะว่าใส่ร้ายเต็มที่เลยผม
ไม่ได้ใส่ร้ายค่ะ ไม่ได้ใส่ร้าย
ไม่ที่เขาอัดอัดคลิปออกมา ที่ว่า
คลิปมันจะออกมาได้ยังไง ถ้าลูกพ่อไม่อัด
ตัวนั้นน่ะ นะครับผม
คลิปจะออกมาได้ไง
คือ
ถ้าลูกพ่อไม่อัด ไม่มีใครไปตั้งกล้องอัดเวลาคนเอากันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้นะครับครับผม
อ่าโอเค ได้แต่ในส่วนนี้เจ้าหน้าที่เขามีสิทธิ์มีอำนาจ
ยอมรับแล้วนะคะว่าเป็นรูปลูกนะคะตามที่คลิปมา
ลูกตัวเองนะ เมื่อกี้พ่อพูดนะ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ต้องแยกนะคะคุ้มครองก่อนแล้วก็ตรวจสอบนะคะถ้าไม่จริงยังไงนะคะเรามีกระบวนการอยู่แล้วค่ะ
ไม่ที่ที่ผมไม่อยากให้เอาไปอ่ะก็คือผมเคยเห็นคลิปนะเอาลูกเขาไปแล้วเอาไปถูกตีโดน
ไปดูแลไม่ได้เพราะหนูว่า
ไม่มีค่ะไม่มี
ทำร้ายอ่ะ
ไม่ต้องค่ะ
มีค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยสิ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะคุณ
เปิดเลยเปิด
ใช่
พ่อ
เปิดให้ดูหน่อย
ของทางคุณต้องอ้อนเลย
หน่วยงานภาครัฐเขาไม่มีทำร้ายเด็กค่ะคุณพ่อ
อ่าไม่ไม่ไม่ผมคือผมคือดูติดตามตลอดอ่ะผมรู้เลย
ไหนอะคลิป
เอามาเปิดเลย
อ่า
คลิปจากหน่วยงานไหนเอามาดู
เอามาเปิดให้ดูเลยให้ทุกคนเขาเห็นหมดเลย
เอามาดู ทีนี้แจ้งความคนที่กล่าวหาคุณ
ค่ะมีค่ะเพราะว่ามากล่าวหาว่าแฟนหนูนอนกับลูกหนูทั้งหมดสี่คนเลยมัน
เออคุณก็ไปแจ้งความคนที่กล่าวหาคุณ
ผมไม่อยากให้ลูกผมไปอ่ะ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
ให้ดูก่อน
ยันแล้วก็คลิปเมื่อกี้ลูกตัวเองทั้งนั้นเลยนั่งโฆษณาชวนคนเข้ากลุ่มเนี่ย
ใช่ไม่หน้าหน้าใช่
หรือจะดูคลิปลูกชายอีกไหมอะมีนะ
ผมจะพูดหน้าใช่แต่ว่าเขาตัดต่ออ่า
คลิปมันตัดต่อไม่ได้พ่อ
ต้องเอาไปตรวจสอบครับทุกอย่างต้องตรวจสอบ
เออ ในส่วนนั้นตำรวจทำงานไปค่ะแต่ในส่วนตอนนี้มันมีภาพเด็กออกมาต้องคุ้มครองเด็กค่ะพ่อ
เนี่ยเนี่ยเอาได้หรือยังเอาไปให้ท่านทุกนายดูเลย
มาเอามาดูค่ะเอามาดู
อ่า เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยที่ผมไม่ให้ลูกมากล่าวขอโทษทีหลังเนี่ย
ที่ไหน
เนี่ยในคลิปเนี่ย
มันมีช่องมันมีช่องอยู่เมื่อวานนี้หนูเห็นอยู่ว่า
อืมเจอหรือยัง
อ่าทางทางช่องคุณนั่นแหละเอาไปแล้วไม่ดูแลเด็กเขาดีอะไร
คุณพ่อคะเชิญทางนี้หน่อยได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
อ่ามาครับเชิญ
ของเรานะคะเป็นสถานแรกรับเด็กนะคะตามกฎหมายนะคะ ตรวจสอบนะคะผ่านมาตรฐานอยู่แล้วนะคะตั้งตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะสังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะมีอำนาจหน้าที่หลักเลยนะคะในการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กนะคะ แค่มีเหตุอันควรเชื่อว่านะคะเด็กนะคะถูกกระทำทารุณกรรมนะคะหรือที่เราเห็นที่แจ้งพ่อไปนะคะแค่ตัดต่อหรืออะไรไม่ทราบนะคะแค่มีเหตุอันควรเชื่อว่าเรามีหน้าที่นะคะที่จะต้องหน้าที่ทำหน้าที่คุ้มครองเด็กนะคะชั่วคราวก่อนนะคะส่วนจริงไม่จริงเท็จหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนตรวจสอบคลิปต่างๆนะคะที่ ได้รับมาอีกทีนึงนะคะถ้าตรวจสอบแล้วนะคะไม่มีการกระทำจริงอะไรจริงนะคะทางเราเป็นผู้บริสุทธิ์ยังไงทางพม.ไม่มี วัตถุประสงค์ที่จะเอาเด็กนะคะไว้กับพม.อยู่แล้วนะคะการทำงานของเราก็เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของเด็กแล้วก็ต้องการให้เด็กอยู่กับครอบครัวอยู่แล้วคุณพ่อ
ครับ ครับผม ผมจะเล่าให้ฟัง
พวกหนูยังไม่ได้บอกเลยว่าพวกหนูชอบไปด่าคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
เขาเห็นจากไลฟ์อะมั้งลูก
คือหนูแบบว่าไม่ได้ด่าพวกเขาเขาบอกว่าพวกหนูปากแซ่บ หนูยังไม่รู้เลยว่าปากแซ่บคืออะไร
ฮะ ปอะไร
ตอนตอนเมื่อกี้หนูอยู่ป หกแล้วปีนี้หนูก็ขึ้นมหนึ่ง
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่ลูก
ตอนนี้หนูสิบสาม
สิบสาม สิบสามปีเองเหรอป่ะ ขึ้นรถกับพี่ ไปไปหมดเลยจะพาไปกินข้าวมาเร็วๆ ขึ้นรถสีชมพูลูกมา ป่ะ มามามาขึ้นรถก่อนขึ้นรถ
เด็กเด็กยอมไปไหมครับเนี่ย
ให้ความร่วมมือ เออเดี๋ยวเขาตามไปสพ
ไปไปตรวจข้อคุ้มครองก่อนกระบวนการที่ตำรวจดำเนินการเดี๋ยวเราไปสอบเด็ก
ที่ให้ความเป็นธรรมเจ้าหน้าที่รัฐด้วยพมเขาไม่ได้ผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ได้ผิดพี่มาดูว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่อ่ะเพราะอะไร มาดูสิคะไม่ใช่พี่มาอัดแต่ทางพวกหนูฝ่ายเดียวไม่ได้ เออ ถ้าพี่บอกว่าพี่จะมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐอ่ะมาอัดตรงนี้ด้วยว่าทำไมเจ้าที่เขาถึงลงมา จะไปรายงานมั่วๆไม่ได้ ตำรวจเขาทำตามหน้าที่พมบ้านพระเด็กเขาทำตามหน้าที่เขาถือพรบคุ้มครองเด็กฉะนั้นพี่อยากรู้ว่าทำไมพี่มามาดู อย่ามาอัดแต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายเดียวสิ
ไม่ได้อ่านค่ะ
ไม่อัดอะไรละยืนอัดหน้าหนูอยู่เนี่ยอัดตอนเจ้าหน้าที่เดินเข้าอยู่เนี่ย
ผมเก็บหลักฐานนะครับ
มาสิคะมาเก็บเนี่ยมาเก็บมาหนูจะให้ดูเนี่ยมาอ่ะมาดูสิอ่ะมามาดูดิคลิปอะไรบ้างเนี่ยอ่ะมาดูอัดด้วยอัดด้วยอัดให้เจ้านายดูด้วยมาอัด ให้ความเป็นธรรมพมด้วยค่ะ ไม่ใช่คุณจะไปรายงานว่าพมมารังแกชาวบ้านไม่ใช่ มามาดูอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู อ่ะดูอ่ะภาพอะไร อ่ะดูใคร อ่ะดู จะดูอีกไหม ทำไมเขาถึงลงมา
ข้อที่แท้จริงยังไม่มี
ไม่ถูกต้องอ่ะดูว่าทำไมเขาถึงลง
ข้อที่แท้จริงไม่มี
แล้วคลิป
มา
ครับผม
ที่ว่าแล้วคลิปที่ว่าเอากับเด็กสิบขวบอยู่ไหนเหรอคะ
อันนั้นพี่ไม่ทราบค่ะ
แล้วทำไมมากล่าวหา
ก็พี่ก็ไลฟ์
อันนี้เราไหม
พ่อแม่หนู
พี่ก็ไลฟ์หมดทุกอย่างอ่ะ
อันนี้เราไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเปิดให้แกดูหน่อย
เราชักชวนคนเข้ากลุ่มลับไหม
แล้วไม่เปิดเปิดให้เปิดให้แม่หนูดูก่อนว่า
เปิดเลยเปิดให้
พี่
เด็กสิบ
ทุกคน
ไม่สนใจเรื่อง
ขวบอ่ะ
ดูอ่ะเปิดให้เจ้าหน้าที่ทุกคนดูเลย
นั้นพี่สนใจที่ว่าเราเอาคลิปมาทำไหม
อ่า
เราชวนคนเข้ากลุ่มลับไหมใช่เราไหม
ไม่ค่ะ ไม่
ใช่เราไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่เนาะเออ
เปิดให้ทุกคนดูเลย
อ่าดู อืม อ่าดู น้องคนไหนเนี่ยเอาดู คลิปไลฟ์สดตัดต่อยังไง ถ้าพี่จะบอกว่าพี่จะมาตรวจสอบเจ้าที่รัฐพี่ต้องให้ความเป็นเจ้าที่รัฐด้วยว่าเขาทำงานแบบไหน
หนึ่งร้อยจะราคาปกติเก้าร้อย
อืม
ใครจะเข้ากลุ่มนะคะกดลิงก์กดใจมาได้เลยนะคะกดลิงก์กดลิงก์มาได้เลยนะคะ
แค่รถไฟ
มันถูกไหมล่ะ
นะคะเข้ากลุ่มทักมาได้เลยนะคะกลุ่มละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะพวกเราไม่มี
อ่ะครอบครัวทำแบบนี้ถูกไหม
สร้างขึ้นมาได้
ชักชวนคนเข้ากลุ่มเนี่ย
สร้างขึ้นมาได้ครับ
อ่า
ขนาดเขาเอาหน้าเฉินหลงมาเป็นดาราได้เลย
หนูถึงว่าพี่ทำหน้าที่พี่ได้แต่พี่ต้องให้ความเป็นธรรมเจ้าหน้าที่รัฐด้วย ไม่ใช่พี่ไปฟังครอบครัวเขาอย่างเดียว มีอีกเยอะอ่ะพี่จะดูไหมอ่ะ
หน้ามันเอามาทำได้หมด
อ่า
แล้วคุณดาวบ้งบ้งล่ะ